ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพอผมครับกับบ่าวแก๋งครับสวัสดีกันน้ำสอเนาะครับผมเดี๋ยว สอนนี้พาไปย่ามบ่วงครับใส่บ่วงไว้เต็มคืนนะครับเพราะว่าเลิกงานมาค่ำๆเนาะ ผมก็ ลอง ยางรอเบิง ใส่ไปสักสิบกว่าหลังนี่แหละครับเดี๋ยวเราลุ้นในกันว่า สิบานบ่นะครับเสาร์นี้นะครับ เดี๋ยวไป ยามบ่วงในกันครับ ว่าเลิกงานมันค่ำเนาะครับเนาะ อันนี้ใส่หลายบ่ได้ใส่ก็ได้แค่ สิบกว่าหลังเองครับผมใส่บ่วงนะครับผมบรรยากาศนะครับยามเช้าเนาะ ครับผมไปไปดูในกันครับว่าเช้านี้สมานประมาณครับลุ้นติดตามครับ ครับผมไปลุ้นกันครับเช้านี้ อ้าว เรียบร้อยครับเรียบร้อยนู่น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  เต้นอยู่เต้นอยู่ เอาละ ตัวแรกครับตัวแรกตัวแรก นั่นนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ยมันมันครับตอนนี้ครับมันมัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมปนนูนครับ ครับผมเรียบร้อยครับ นี่ นะครับผมโอ้สวยๆใสสวยๆครับ นะเดี๋ยวย่างม่วงกันต่อครับนี่พวกนี้ผมใส่แค่ สี่หลังครับผมนี่พวกนี้พวกซ้ำนี่ครับเป็นแปลนนะครับ อ่าซิมีหนูตัวเดียวครับอ่ะบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยว บ่ได้ใส่ไว้นะครับผมสิกูเนาะพวกนี้นะครับ ไปเดี๋ยวติดตามต่อครับมาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้ ไปครับผมย่าบ่วงกันต่อไปครับ บ่ได้กู้นะครับนี่ผมสิว่าสิใส่ไว้นะ นะครับ นี่ครับก็ทีละใส่เอาอ้อมแม่แบบน่าจะคอยครับ เดี๋ยวลุ้นกันครับ ใส่อีกวะ นี่ห้อยหนูเที่ยวอยู่นี่ห้อยหนูเรียนครับ อืมห้อยใหม่ๆเลยครับ โอ้ผมเห็นแล้วครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมใส่บ่วงเสริมใหม่ก่อน ครับผมอยู่ครับทางทางเที่ยวใหม่ๆเลยครับผมไปหุ่นนะครับผม โอ้ หนูเที่ยวอยู่ครับนี่หนูเรียนอยู่ ครับหนูหากินในป่าเขานี่นะครับในป่าเฟื่องนี่ นี่ครับ นี่ครับ คลองหนู นี่ครับทางงามๆนี่ทุกคน โอ้ทางงามดีครับ นี่ครับผม เป็นเขาเกี่ยวเกี่ยวมือนะครับนี่ หนูแลนหนูแลนหลายอยู่ครับ เดี๋ยวถ้าลุ้นกันผมก็ใส่ทิมแบบนี้แหละครับ นี่บริกู นะครับ นี่ครับผมบรรยากาศยามเช้าๆนะครับผม นะ ไปเดี๋ยวไปยามต่อครับเหลือบ่วงบ่หลายเหลือบ่วงสามหลังนะครับ เพราะว่าใส่บ่หลายเนาะ เดี๋ยวลุ้นกันครับว่าสิได้บ่ได้ ผมนะ เหลือบ่วงสามหลัง นี่นะครับ ดูอยู่นะครับนี่หนูอาจจะตื่นอยู่ ไป ใส่รอบนี้ไปนี้ก่อนนะครับ มีห้อยหนูอยู่ นี่นะครับผมบรรยากาศเนาะ ใกล้ๆบ้านนะครับ นี่หากินกันเอาออมหน้าก่อนครับช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวทารุนกันมื้ออื่นนะครับนี่ผมใส่ซ้ำไว้อยู่ใส่จิ้มไว้บริกู้นะครับ ครับผม เรียบร้อยนะครับยามบ่วงนะครับ บ่วงสิบกว่าหลังแล้วครับเนาะ ใส่ไว้แต่เมื่อคืนนะครับเลิกงานมากก็มาใส่ไว้นะครับ นะครับผมนี่บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ออกมาให้มาหน้าเนาะ ผม ก็ขอฝากเนี่ยนะครับเด้อฝากคลิป ขอฝากช่องเนี่ยนะครับเด้อฝากช่องครับช่องของ บ่าวแก๋ง ชาแนล นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมน้ำแน่นะครับ หาอยู่หากินครับส่วนนี้ก็หาหนูแหละครับ เพราะช่วงฤดูกาลล่าหนูเนาะครับช่วงนี้นะครับผม ก็เพราะว่ามาคำก็เลยใส่แถวออกแบบ ไกลๆหน้าเจ้าของนะครับ เมื่อคืนผมไต่ไฟใส่เอานะครับ มีหมองใส่หลายอยู่ครับแต่ว่า เลิกงานมาคำมันก็ต้องหาหมองไกลๆนี่แหละครับเดี๋ยวที่คันเสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวสิพาไปเลาะใส่ครับอาจสิหลายเดี๋ยวหลายกว่านี้ครับสิถือหลายตัวกว่านี้นะครับ มีหลายอยู่นะครับ เพราะหนูปีนี้ หลายนะครับโซนนี้คือหนูหลายทุกปีนะครับแถวนี้นะครับ ครับผม ก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมน้ำแน่นะครับเป็นกำลังใจผมเด้อครับกับช่องบ่าวแก๋ง ชาแนล นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ